คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทย ก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบพ้อกับคนลาไพ Channel ครับพี่น้องครับ มื้อนี้คนลาไพนะครับ ขอนำพาท่านผู้ชมนะครับ มาพบและสัมผัสกับสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นมักเกิดนำตามริมถนนนะครับ หรือริมทางนะครับ หลายๆ ท่านนะครับก็อาจสิมองข้ามเพิ่นไปนะครับ เห็นเพิ่นบ่มีประโยชน์นะครับพี่น้องครับ นั่นก็คือนะครับต้นโมกเครือนะครับ หรือเครือสตันนะครับพี่น้องครับ เพิ่นเป็นไม้เถานะครับ เนื้อแข็งนะครับ ขนาดเล็กนะครับ ถึงขนาดกลางนะครับ ลำต้นสูงได้ประมาณ 5 ถึง 12 เมตรนะครับ แต่กิ่งก้านน้อยนะครับ เลื้อยพันไปนำต้นไม้อื่นนะครับ แล้วก็มีมือเกาะนะครับ เถาอ่อนนะครับ สีน้ำตาลแดงนะครับพี่น้อง เถาแก่สีเทานะครับ ตามลำต้นมีช่องอากาศนะครับ กระจายทั่วไปนะครับ ทุกส่วนนะครับ มีน้ำยางสีขาวขุ่นนะครับ ใบเดี่ยวนะครับ เรียงตรงข้ามนะครับ กว้างได้ประมาณ 1.5 ถึง 2.5 เซนติเมตรนะครับ ความยาวนะครับ อยู่ที่ 6.5 ถึง 8.5 เซนติเมตรนะครับพี่น้อง ก้านใบเรียวเล็กนะครับ ยาวประมาณ 2.5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เส้นใบชัดเจนนะครับ เชื่อมปิดที่ขอบใบนะครับ รูปขอบขนานนะครับ หรือรูปรีนะครับ ปลายเป็นใบแหลมนะครับ โคนใบสอบนะครับ ขอบใบเป็นคลื่นนะครับ เส้นใบนะครับ 7 ถึง 15 คู่นะครับ เส้นขอบในนะครับ นูนเด่นชัดนะครับพี่น้อง ก้านใบยาวนะครับ 0.4 ถึง 1.1 เซนติเมตรนะครับพี่น้อง เกลี้ยงนะครับ ยอดอ่อนสีน้ำตาลแดงนะครับ ครับ นี่ก็คือลักษณะของต้นโมกเครือนะครับ หรือเครือสตันนะครับพี่น้องครับ เข้าไปเบิ่งสรรพคุณดีๆ นะครับ และประโยชน์ของเพิ่นนะครับพี่น้องครับ ตำราไทยนะครับ เถาของเพิ่นนะครับ มีรสเฟื่อนฝาดนะครับ ใช้ทาฝีนะครับ แก้อาการปวดเมื่อยนะครับ ปวดผื่นแดงผื่นคันต่างๆ นะครับ นำมาผสมกับผลมะตูมอ่อนนะครับ หรือเถาสิงโตนะครับ แล้วก็ว่านมหากาพย์นะครับ ต้มกินน้ำนะครับ รักษาโรคเบาหวานนะครับพี่น้อง เข้ากับรักษานะครับ โรคปันดงนะครับ แล้วก็แก้พิษภายในนะครับ ส่วนเถาของเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับ ครับ พอไปเบิ่งส่วนรากนะครับ ใช้ต้มกินเป็นน้ำดื่มนะครับ แก้โรคทางเดินปัสสาวะนะครับ แล้วก็แก้โรคไตนะครับ หรือโรคตับพิการนะครับพี่น้อง บำรุงกำลังตอนฟื้นไข้ใหม่ๆ นะครับ ซอยเจริญอาหารนะครับ เป็นยาระบายนะครับ แล้วก็ขัดฤดูนะครับพี่น้อง หรือผสมกับแก่นลั่นทมต้มน้ำดื่มนะครับ เป็นยาระบายนะครับ ส่วนรากของเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับ อย่าลืมครับผม แล้วก็ส่วนยอดของเพิ่นนะครับ ใช้แก้ท้องเสียนะครับ ส่วนใบนะครับ แก้อาการปวดเมื่อยนะครับ ตามร่างกายนะครับ เข้ากับทานะครับ ฝนรักษาฝีนะครับ โรครักษาฝีต่างๆ นะครับ หรือฝนรักษาริดสีดวงทวารได้พร้อมนะครับพี่น้อง ส่วนใบของเพิ่นนะครับ ขยำหรือบดนะครับ ให้เกิดน้ำนะครับ ใช้ทาฝีนะครับ แล้วก็ทาริดสีดวงนะครับ ครับ แล้วก็ตำรายาพื้นบ้านนะครับ เพิ่นใช้รากนะครับ ต้มเป็นน้ำดื่มนะครับ แก้อาการตกขาวนะครับ ของท่านสตรีนะครับ แล้วก็ถ่ายเป็นมูกเลือดนะครับ ส่วนเถาของเพิ่นนะครับ ใช้ผสมกับหัวข้าวเย็นนะครับ ต้มกินน้ำนะครับ สำหรับสตรีอยู่ไฟนะครับ หลังคลอดบุตรนะครับพี่น้อง ส่วนเถาของเพิ่นเด้อนะครับ ส่วนยอดอ่อนนะครับ นำมาแกงหรือแกงอ่อมนะครับ หรือลวกจิ้มน้ำพริกได้นะครับพี่น้อง หรือกินใบสดก็ได้นะครับพี่น้อง เป็นผักข้างเคียงนะครับ กับอาหารเช่นลาบนะครับ มีรสเฟื่อนเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผลอ่อนของเพิ่นนะครับ นำมาแกงและผัดได้นะครับพี่น้อง แล้วก็ส่วนเถานะครับ ใช้ต้มกินเป็นน้ำดื่มนะครับ เป็นยาอายุวัฒนะนะครับ เป็นยาแก้โรคกระเพาะอาหารนะครับ ส่วนเถาของเพิ่นนะครับพี่น้อง แล้วก็ใช้ยอดนะครับ ใช้แกงอ่อมนะครับ หรือตำนะครับ ใส่มดแดงนะครับ รับประทานแก้อาการปวดท้องบิดนะครับพี่น้อง ครับ นี่ก็คือสรรพคุณและประโยชน์ดีๆ ของต้นโมกเครือนะครับ หรือเครือสะตันนะครับ บ้านเฮานะครับพี่น้อง นำมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับ ครับ ก่อนสิกินสิใช้สมุนไพรทุกตัวนะครับ ก็โปรดศึกษาข้อมูลดีๆ ก่อนนะครับ หรือสอบถามผู้เพิ่นรู้นะครับ อย่างเช่นแพทย์แผนไทยหรือเภสัชกรไทยนะครับพี่น้อง หรือแพทย์แผนโบราณตามชุมชนหรือหมู่บ้านของเฮาให้แน่ใจก่อนนะครับ ก่อนนำสมุนไพรทุกตัวมาใช้เด้อพี่น้องนะครับ ครับ ฮักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์ คนลาไพ Channel เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของคนล่าภัย Channel นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้คนล่าภัย Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ